สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องย่าอาชิกกอกค่ะ
ครับ
อ้าวไทยบ้านนอก
สวัสดีครับคุณครับ ครับผม
จ้า ล้างรถให้ลุง
ครับผมล้างรถครับผม
ว้า
วันนี้เข้าไป หลายที่หลายทางมานะ
โอ้
เลยล้างหน่อย
ก็เลยล้างมันเลยดำมันขี้ดินขึ้นบ่
อ่า
เมื่อพรุ่งนี้ไป
ครับ
บ้านเพนเลยวะเฮาไปเมื่ออื่นนี่นะ
มื้อเริ่มมื้อนี้บ่
เมื่ออื่นนี่แล้วเฮาเราไปบ้านเพนเลอต่ออีวะวัดเพนเลยวะ
มื้ออื่น บ้านชะโนดอยู่นะนี่นะ
บ้านชะโนดบ่บ้านเขานะ
แม่นซื้อบ้านชะโนด
โอ้
คือวันนี้ล่ะติด
อ่า
น้ำก่ำนะหอยติดแม่น้ำโขงนะ
บ้านอันนี้นะ
ครับ
บ่ โอ้ฮะก็ได้ไปเบิ่งแม่น้ำโขงแล้วสมมื้ออื่นนี่เนาะ
เออได้ไปน้ำโขงแล้วติดแม่น้ำโขง
บ่โอ้มื้ออื่นนี่ก็เห็นแม่น้ำโขงแล้วสะเฮา
ครับ ติดแม่น้ำโขง
อ๋อก็ลุงให้เฮิดไทยบ้านนอกดูแล ดูแลล้าง
เพิ่นมีได้บอกดอกแต่ว่า เห็น
คันนี้ต้องให้ไทยบ้านนอกล้าง
เพิ่นมีได้บอกดอกแต่เพิ่นไม่ได้บอกแต่ว่าเห็นรถ
ขี้ดินทั้งเวิด
มันเฮาอันนั้นเนี่ยตะมุตะแมงเนี่ยมัน
บ่ เอ อ
เปื้อนขี้ตมขี้โคลนเนี่ยก็ล้างแน่นะ
บ่
ล้างก็ล้างแบบบ้านๆนี่ละไม่ได้ล้างแบบอันนั้นดอก
<laughs> สีดน้ำใส่แล้วก็เอาสบู่แชมพูถูนี่ละ
แบบบ้านๆเฮานี่ละ
อ่าแม่น
แต่ก็
ก็สะอาด
เอาไปเข้าศูนย์อยู่เอาไปอันนั้นก็ไปให้ร้านเขาล้างคาแค่เขาล้างให้อยู่
โอ
แต่วันนี้เรามาล้าง
้ ละอันนี้เนาะ
ธรรมดาไปนู่นมานี่ก็ล้างออกนะ
จ้า
แต่ปกติเราก็ไปคาแคอยู่
จ้า
พอดี
พอดีได้เวลาพอดีมื้อนี้เนาะ
ครับผมพอได้อันนั้น นะ มื้อนี้ก็ไปทอดกฐินเนาะโอ้ยคักเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่น
คักได้มื้อนี้นะ
คักได้เนาะเขาแสดงให้เฮาเบิ่งนะเนาะ
ครับ คักอี
โอ้อันนั้นละไทโซเขาอันเขาเหยาประเพณีเหยา
บ่
ผู้ไทยก็เหยาคือเดียวนั่นนี่ละ
โอ้
เหยาแบบนี้ล่ะฮะแต่ว่าเขาเอาเขาพัดไม่ได้เอาแพร่เอาผ้าแดงเข็น
ครับ
ผู้ไทยเขาละผ้าแดงเข็นโห
อืม
ผ้าสีแดงนะพีนะละมักดอกจำปากับอัน
ครับ
แพรแดงเข็นโห
อืม
แล้วก็งาวผู้เหลือคือเดเมิดเขาเอ็ดประเพณีนั่นเหยาหมอเหยา
อืม
มาดูไทยบ้านนอก
แล้วก็
ล้างรถให้ลุง
อันนั้นเพิ่นอันดินน้ำนะอัน
อืม เออดินน้ำเฮาโอ้บ้านเฮากับบ้านเจ้ากับเอ็ดคือเดียวเนาะ
กะละมังอันนั้นก็คักเนาะ
อันดินน้ำน่ะเอ็ดคือเดียวอยู่บ่
ดินน้ำ อันมีได้บ้านผมนะ
ไม่ได้ดินน้ำบ่
เออไม่ได้ดินน้ำ
แต่บ้านคอยดินแต่เด้อดินมีพ่อน้ำมีพ่อก็ให้เด้อผีดินน้ำมีพ่อ
<laughs> แม่นบ่
เออซักเด็กๆลง
อืม บางมองเพิ่นว่าจะได้ปั๊มน้ำขึ้นมานะบางที่ก็ดีน้ำมีพอ
แม้น จนว่า น้ำมีพ่อน้ำมีพ่อเพิ่นนี่เพิ่นมีเอาเด้อผีเจอเนี้ย
อืม
ผีเจอเนี้ยนี่เพิ่นมีเอาได้อน้ำมีพ่อเพิ่นก็ซักแดกๆๆลงโลดได้
เออแม่นแล้ว
เออแล้วก็เอาน้ำมาหดมาเพิ่นแล้วก็ขึ้นมาเอาดอกไม้ให้ดมแล้วก็ เอาเหล้าขาวให้กลึกนึงก็หึ่นขึ้นมาดอก
โอ้
อืม ก็ขึ้นมาดอกดอกไม้เพิ่นมักดอกไม้จำปาดอกอันนั้น
ครับ ดอกจำปาเนาะบ้านเฮาเนาะ
อ่าดอกจำปาบ้านเฮา
ดอกไม้หอมจำปาหอมอะนะ
เดินสี่แล้วดอกจำปาหวานละแม่นละเล้งพีละ
เออ
ประเพณีเนาะประเพณีมันมีคือเดียวหยัง
นี่พื้นถิ่นประเภทนี้พื้นบ้านเนาะ
ประเพณีขึ้นบ้านอย่าว่าเขาเอ็ดโอ้ไทยทอดได้ดีเขาบ้านเขา
อืม
เขาเอ็ดงาม
แล้วก็ลูกหลานทำหน้าเนาะ
แม่นปะลูหลานเนาะเด็กน้อยนักเล่นเออเป็นผู้สืบ
เออเป็นผู้สืบ เขาสืบทอดก็คักนะ
เป็นอันเออเป็นเด็กน้อยอยู่เป็นนักศึกษาอยู่
คักผมว่าเถอะคัก
คักเออคัก จังหวะไปบ้านเลิกกับบ้านนี่แหละคักอย่างวะ
ครับผม
เป็นผู้ใหญ่อันเป็นผู้ใหญ่ทั้งสองผู้แม่และเพิ่นผู้ใหญ่แม่เป็นผู้ใหญ่แต่โพก็เป็นผู้ใหญ่นำ
อืม
<laughs> ซอยแม่นะซอยแม่ผู้เพิ่นแฟนเพิ่นนะ
ครับ โอ้
แฟนเพิ่นก็เอ็ดงานเอ็ดงานเอ็ดนี่ซอยนำ
น้ำบ้านน้ำเมืองเนาะ
ไทเฮิรนเออไทบ้านไทเมืองอันแฟนเพิ่นน่ะก็ดีโอ้เป็นอันเป็นทั้งสองอันนี้สุเขาว่า ซอยได้การได้งได้เป็นการเป็นงานได้แฟนเพิ่นน่ะก็ดี ต้นไม้เอ็มนะได้กินน้ำอยู่บ่ไทบ้านเนาะ
อืม
มันได้กินน้ำอยู่บ่ต้นไม้เอ็มนะ ซีดเชื่อเขาแน่
อืมได้อยู่
เขาโพดอยู่บ่
ครับโคตรอยู่
บ่ แต่ว่าน้ำบ่เพโอ้ยเอี่ยมอ่องแล้วบัดนี้โลดลุงน่ะ
ครับ
ไทบ้านนอกดูแล
เดือล้อมานี่ ล้างล้อก่อน
อ่า เดือรอบ่ ยังรออีกบ่ เอฟอันโอเอ็นนี้ไม่ได้ไลฟ์โอ้เป๊ะมาก <laughs> อันล้อมันอีกบ่บัดนี้นะไทบ้านนอก
ครับยังเดือล้อกับบันไดข้าง
เออบันไดข้างอะเพราะมันฮอด8 นาที
ล้อบันไดข้าง
บันไดข้าง
ปกติก็เอาไปเฮาศูนย์เฮาค่าแค่เพิ่นก็ ล้างอัดฉีดก็อีกแบบหนึงอะนะ
อืม
อันนี้เฮาสิไปมันผัดไกลเมืองสกลพู้น
เออ เนาะ ล้างเอาก็สะอาดอยู่เด้
อันนั้นเฮาก็ไม่ได้ใช้งานหนักปานเลิกอะ
แม่น
ล้างเอา
อ่า
ไม่ล้างแม่นไปมันก็เปื้อนคือเก่า
โอ
ก็ล้างเอาพ่อ
้
อันนั้นนี่นะ
อืม
มันไม่จะเอาอีกตัวหนึง
อืม โอ้มันได้ มาลุงเราไปสวดมนต์มื้อแลงนะเว้าอัน คอยทุกคนเราไปนำไทยบ้านนอกได้มื้ออื่นนี่ไปนำเจ้าได้ว่ะ ป้าน่ะกับ
อืม
ลุงว่านะก็ไปกับไทยบ้านนอกเด้อ
ครับ
มื้ออื่นนี่อันค่อยเราไปสวดมนต์ก่อนเพิ่นว่าเราไปสวดมนต์พุ่นก่อน
ครับ
ไกลอยู่บ่แต่บ้านเฮาไปถึงบ้านอันนี้นะไกลอยู่บ่ไทยบ้านนอก อันเฮาเราไปมื้ออื่นนี่นะ
มัน ไปมันก็ เฮาไปฮอดกั้นเลืองดงเนาะ ถ้าเฮาเลี้ยวซ้ายเฮาก็ไปบ้านเป็ด
อ่า โอ
เฮาตร้งไปเลยก็อ้อคำปลาลายมองเฮาเคยโค้งไปหั่นล่ะ
อ่าๆๆ
พอไปหันก็ไปอีกประมาณ จะหันมันเป็น16เนาะ